พูดถึงความปังความดังนะตอนนี้เนาะโอ้ยไม่พูดถึงโตเกียวเป็นไปไม่ได้เลยพี่น้องคะแต่ละงานจ้างขยายสังกะสีเนาะคนหน้าฮอตหน้า เวทีก็หลายคักแน่โจรเนาะมีคนอิจฉาตาร้อนมาโพสต์แซงดาสารพัดนี่แหละคนจะดังนะใจให้แข็งพอเด้อเออที่ได้เห็นเขาปังเขาดังอยู่บ่ได้รับบ่ได้นะอย่าเฝ้าซอกตุยก่อนนะเห็นบอสาววันนี้นะฮะเออจากวันที่หกพัทยาไล่เลยนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเนี่ยโอ้ยคนหน้าเวทีพี่น้องงานก็มีซุกมือทั้งงานไข่กระปังรัวๆนะฮะดราม่ากระสุดเนาะอุ้ยกระสุดกระสุดบอยู่ <laughs> นี่แหละเจ้าพอดราม่านะคะเออเขาเล่นมุกบนเวทีแต่ละมือนี่ไอ้กินถึงใจอืมเมื่อคืนนี้ รับการ์ดซองวันที่สิบเก้าเพลงใหม่ก็ต้องมาเนาะได้แค่รับบัตรเชิญนะฮะก็เลยเป็นประเด็นอีกเด้อประเด็นที่เขาไปคิดต่างๆนานาปานทว่าวันที่สิบเก้านี้สิแจงได้แต่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> โอ้ย นะแปดเก้าเวทีพี่เวทีน้องนะโต้กันโพสนันวันไหวสองร้อยแปดสิบผู้แด้นะสุดยอดคนเต็มหน้าฮานมาวันนี้สองงานจากสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนจากตีสองถึงตีสี่นะแถมวันนี้นะ ฟินคลับ ที่ขอนแก่นฉลองแก้บนเขาเรียกว่าแก้บนลำไทยแก้บน เนาะตั้งแต่เปิดมาได้รับรายได้มีรายได้ร้อยล้าน ผ่านไปแล้วพี่น้อง เจ้าพอดราม่าสมองเพชรอันคิดอย่างก็เป็นเงินเป็นทองเมื่อวานออเดอร์รถมาเตรียมพร้อมจอดหลังบ้านไอ้หลังร้านเวทีนะเออมาเป็นส่วนตัวไว้ใช้ไลฟ์สดทำงานนะหาเงินพี่น้องขาเฮ้ยชีวิต ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะอืมหาเงินนี่มาเป็นที่หนึ่ง บอรวยได้จังใดอืมซื้อรถเอ่อก็มีปัญหาเห็นว่าเนาะอันนี้ไม่อยากเบานะ <laughs> เงินสดนะทุกคนเออไปรับลูกสาวเราบอกลูกสาวว่ายืมมาอืมเนาะรถคันนี้ก็เตรียมออกมาเพื่อที่จะขยาย กิจการเนาะการงานนะให้มากขึ้นสิบ่ได้หยุดได้อยู่แล้ววิ่งไปทางไหนขายของบนรถได้อะพี่น้องเบิ่งดิเบิ่งดิสมองเขาอะบริหารนะขนาดใดพี่น้องขานะนี่แหละคือคนจริง คิดแล้วทำทำทันเหตุการณ์ทันกระแส นะทันดราม่าอืมทุกประเด็น พูดออกมาโอ้ยเป็นเงินเป็นทองสุดยอด อ่ะเตรียมไปงานบ่รู้งานไผ่คอยเบิ่งกันเด้อวันที่สิบเก้า แต่บ่แม่นงานของเจ้านะเออเคลียร์เคลียร์มีคนมาแจกซองหลังบ้านดูวิดีโอบอละเอียดอืม อย่าจับจิ้นไปรวมสังสาร <laughs> เงือดสมองติงแตกทั้งหลาย อืม ถ้าเซินมาแท้ๆยายจ๋ามั่นใจเลยนะว่าผู้ใหญ่บ้านจะไป <laughs> แต่บ่แมนบ่แมนบ่แมนนะ